สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็จะไปติดตามเกี่ยวกับการวิเคราะห์สถานการณ์การดีดตัวของชิบะจะเข้าสู่กระทิงได้หรือไม่นะคะนอกจากนี้ก็ไปดูบทวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับราคาของชิบะค่ะวันนี้ก็อาจจะมุ่งเน้นการวิเคราะห์ราคาและการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของคริปโตนั่นเองนะคะและก็มีข่าวอื่นๆอีกนะคะนี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะสิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืมสามข้อนี้เสมอคือความรู้ค่ะบริหารจัดการทางการเงินเราค่ะกระจายความเสี่ยงนั่นเองและสุดท้ายติดตามโปรเจกต์ข่าวสารของเหรียญที่เรากำลังถืออยู่นะคะเพื่อนำมาประกอบในการวิเคราะห์ในการลงทุนนั่นเองนะคะนี่ก็คือคำเตือนเสมอนะคะจะมีทุกคลิปนะคะเราไปดูสภาพตลาดสักเล็กน้อยค่ะตอนนี้ค่ะราคาของชิบะนะคะก็เริ่มที่จะนะคะมีการดันดีดตัวขึ้นไปเล็กน้อยค่ะ นะจากที่ดาวลงอย่างที่เราเห็นนะคะดาวลงมาจนหนึ่งเกือบที่จะ เกือบที่จะทะลุ ศูนย์สี่ตัวไปศูนย์ห้าตัวแล้วนะคะแต่ยังไม่ทะลุแต่ต้องจับตาดูนะคะเพื่อนอาทิตย์นี้ค่ะก็ยังมีในเรื่องนะอาทิตย์นี้ยังมีในเรื่องของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอีกนะคะแต่ไม่ไม่ค่อยร้ายแรงเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนอาทิตย์นี้มีแต่ว่า ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ชะล่าใจไม่ได้ค่ะสำหรับใครเล่นเทรดนะคะเล่น short เล่น long นะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ทำให้คนพอร์ตแตกไปเยอะนะคะฉะนั้นใครเล่นสั้นก็ให้ระมัดระวังค่ะส่วนใครถืออยู่ก็ลองบริหารจัดการทางการเงินเราค่ะอาจจะแบ่งไม้เก็บได้หากมันมีข่าวร้ายๆอะไรเกิดขึ้นเราอาจจะได้รับของดีอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะดิฉันเองมองว่าเป็นโอกาสเสมอค่ะนะ ต้องบอกก่อนนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำให้มาซื้อมาลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆต้องพิจารณาด้วยตัวเพื่อนๆเองนะคะส่วนตัวของดิฉันเองก็เป็นแค่มุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะดิฉันจะชอบนั่นเองเมื่อมันดาวลงนะคะดิฉันก็จะไปเก็บสะสมนะคะเพราะเวลามันเข้าสู่กระทิงเราไม่อยากจะรู้งี้นะขายไปซะแล้วรู้งี้กูเก็บเพิ่มดีกว่านะขออภัยพูดนะพูดกูพูดมึงนะดิฉันก็ไปทำคลิปในช่องหนึ่งค่ะก็ก็เป็นการทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพลังจิตนั่นเองนะคะ นะคน คนศึกษาพลังจิตก็อีกแบบหนึ่งนะคะและตลาดคริปโตก็อีกแบบหนึ่งนะวันนี้ก็มาแชร์ค่ะนะเอาเราไปต่อค่ะตอนนี้ค่ะแรงของชิบะอยู่ที่สิบห้ายังคงแรงอยู่ได้นะคะยังคงไม่ขยับ มากกว่านี้ ดิฉันมองว่าเนี่ยลูน่ามีฐาน นะฐานชุมชนที่แข็งแกร่งนะคะ ชุมชนของขออภัยไม่ใช่ลูน่าขออภัย ฐานชุมชนของชิบะนั่นเองนะ ค่อนข้างแข็งแกร่งค่ะ เพราะอะไรชิบะมีปลาวาฬค่ะ เป็นฐาน ใหญ่นะคะ สิ่งสำคัญค่ะ ฐานเนี่ย ที่ยังคงรักษาระดับของชิบะอยู่เนี่ย ก็เท่าที่ดิฉันติดตามน่าจะเป็นปลาวาฬตัวใหญ่ๆค่ะ เรามาดูต่อนะคะ ราคาของชิบะอยู่ที่หนึ่งศูนย์สี่ค่ะต้องขออภัยนะคะ ถ้าดิฉันเรียกชื่อสลับระหว่างชิบะกับลูน่านะคะ ทำคลิปติดๆกันเลยค่ะ เสร็จจากลูน่าก็ทำชิบะต่อนะคะ เมื่อดิฉันมุ่งเน้นทำกลางคืนนะคะ กลางวันดิฉันก็ทำงานอย่างอื่นค่ะนะ ก็มาอ่านข่าวแบ่งปันกลางคืนนั่นเองนะคะ เราไปดูต่อเลยค่ะ เราไปดูสภาพอ่านข่าวเลยค่ะ เพื่อความเร็วนะคะเพื่อน เมื่อวานดิฉันไม่ได้ทำคลิปต้องขออภัยสำหรับใครที่ติดตามประจำนะคะ เมื่อวานก็ติดภารกิจไป ไปอีกรัฐหนึ่งนั่นเองนะคะ โอ้โหไปติดงานเลี้ยงสังสรรค์นั่นเองนะคะ มาดูต่อนะคะ ชิบะมองเห็นการมองโลกในแง่ดีของนักลงทุนที่เพิ่มขึ้น ผู้เล่นรายใหญ่ จะดันเข้าสู่กระทิงหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องจับตาดูค่ะ บทวิเคราะห์นี้เขากำลังตีความ กำลังดูปลาวาฬรายใหญ่นั่นเองว่าจะนะจะดันหรือว่าจะนะเข้ามาเก็บเยอะมากเท่าไหร่ก็อาจจะเข้าสู่กระทิงได้นั่นเองนะคะ ความรู้สึกรั้นที่มีต่อชิบะกำลังเพิ่มขึ้น การกระทำของผู้เล่น หลักพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะ นะชิบะใกล้เข้าสู่กระทิงหรือไม่ตรงนี้ต้องจับตาดู กระทิงดูเหมือนจะเริ่มเป็นผู้นำจากหมีเมื่อพูดถึงโทเค็นชิบะหรือชิบะ คือข้อสรุปที่เกิดขึ้นเมื่อดูนะคะ ข้อมูลจากนะพอ ล่ำนะพูดง่ายก็คือ Into the Block นั่นเอง ซึ่งเขามักจะทำข้อมูลรายงานนะสถิตินั่นเองผู้ลงทุนใหม่นะคะ รวมถึงปลาวาฬด้วยนะคะ จากสถิติค่ะ มีการซื้อขายโทเค็นกว่า สองร้อย พันล้านเหรียญมากกว่าการขายโดยนักลงทุนรายใหญ่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยรวมแล้วผู้เข้าร่วมตลาดคริปโตประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด ล้านล้านโทเค็นค่ะ ว้าว เยอะมากค่ะ นะ มีนักลงทุนเข้ามาเก็บรวมทั้งหมดแล้ว สิบสี่จุดเจ็ด ล้านล้านนะคะ เยอะมากค่ะ โดยตลาดนะ อย่างไรก็ดีนะ วันนี้ตลาดหมีมีชัยเหนือตลาดกระทิงในแง่ของจำนวนที่อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เทียบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก อย่างไรก็ตาม หากคุณดูการเปลี่ยนแปลงคุณจะเห็นว่าจำนวนผู้ซื้อเพิ่มขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ช่องว่างในจำนวนของที่อยู่คือ สิบ นะ เพื่อเป็นการเตือนความจำ พูดง่ายก็คือระหว่างหมีกับกระทิงนะ ที่ผ่านมานะคะแม้จะราคามันจะเป็นตลาดหมีอยู่แต่ปรากฏว่าถ้าไปอยู่ยอดสะสมซื้อระหว่างซื้อกับขายปรากฏว่าซื้อเยอะกว่าขายนะคะเพื่อนแม้จะรูปทรงของกราฟมันดาวลงดาวลงนะคะ นั่นหมายความว่ามีคนเข้าไปเก็บของค่ะเทขายมาฉันก็เก็บนั่นเองนะคะนี่ก็คือการวิเคราะห์เราไปดูต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะโตะตกอยู่ในระดับการสนับสนุนที่มั่นคงนี่คือการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปนะคะชิบะนะลงจอดที่ระดับแนวรับที่จะเป็นจุดชี้ขาดสำหรับสินทรัพย์ในอนาคตอันใกล้นะคะ ชิบะเพิ่งพบว่าตัวเองยืนอยู่ที่ระดับแนวรับที่มั่นคงที่ ศูนย์ สี่ ตัวตามด้วยหนึ่งทำให้นักลงทุนและนักเทรดคาดเดาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวที่อาจเกิดขึ้นครั้งต่อไปของเหรียญมินด้วย สองร้อย อี เอ็ม เอ เหนือ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ และราคา นะชิบะต่ำกว่า ห้าสิบ อี เอ็ม เอ ผู้เข้าร่วมตลาดกำลังเฝ้าดูการพัฒนาอย่างใกล้ชิดนะคะผลลัพธ์ที่เป็นไปได้สำหรับชิบะคือการดีดตัวออกจากระดับแนวรับและการเพิ่ม การเริ่มต้นใหม่ของแนวโน้มขาขึ้นแนวรับ คือตอนนี้ชิบะมีแนวรับที่สำคัญก็คือ หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะคะเพื่อนถ้าทะลุ หนึ่งศูนย์ ไปนั่นหมายความว่าก็จะไป ศูนย์ห้า ตัวแต่ถ้ายังรับ หนึ่งศูนย์ ได้อยู่ประวานรับอย่างต่อเนื่องก็จะไม่ ไม่หลุดนะคะ นี่ก็คือการวิเคราะห์ส่วนใน เส้นเทคนิค อาร์ เอส ไอ ซึ่งอยู่ปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบ เริ่ม ไต่ระดับสูงขึ้นและปรับ ปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นนี่อาจเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสนใจในการซื้อที่เพิ่มขึ้นและการกลับตัวของแนวโน้มขาลงล่าสุดที่อาจเกิดขึ้น นัก นะในกรณีนี้เทรดเดอร์อาจมองหาโอกาสในการเข้าสู่สถานะซื้อเพื่อ คาดหวังผลกำไรนะคะฉะนั้นค่ะ การวิเคราะห์ของเขานะคะก็ดูในเชิงเส้น อาร์ เอส ไอ นั่นเองยังคง นะ อาอาจจะดีดตัวได้นะคะเพื่อนแต่ถ้าในมุมมองส่วนตัวของดิฉันกราฟลักษณะทรงแบบนี้ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันค่ะเพราะในเชิงเทคนิคเขาอ่านข่าวในเชิงเทคนิคค่ะนะซึ่งมันยังไม่ได้วิเคราะห์ด้วยปัจจัยนั่นเองถ้าอาทิตย์หน้ามีปัจจัยเศรษฐกิจปัจจัยอื่นๆออกมามันอาจจะทะลุหนึ่งศูนย์ไปได้นะคะไปที่ศูนย์ห้าตัวได้นะคะฉะนั้นต้องจับตาดูอาทิตย์หน้าค่ะว่ามันจะมีปัจจัยอื่นๆมาดันให้มันทะลุหนึ่งศูนย์หรือไม่ถ้าไม่มีนั่นหมายความว่ามันก็อาจจะกลับไปที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งต่อนั่นเองไปที่หนึ่งหนึ่งและหนึ่งสองได้นะคะเพื่อนนี่ก็คือการวิเคราะห์ราคาค่ะเราไปดูบทนี้ต่อค่ะพูดถึงชิบะออกคำเตือนที่น่าตื่นเต้นสำหรับชุมชนชิบะค่ะ ชิบะทวิตเตือนชุมชนชิบะถึงเส้นตายที่สำคัญค่ะ บัญชีทวิตของชิบะอย่างเป็นทางการได้ออกคำเตือนที่สำคัญสำหรับชุมชนชิบะควรระลึกไว้เสมอว่าก่อนหน้านี้ในเดือนเมษา Metaverse ของชิบะได้ให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับความคืบหน้าและการปรับปรุงใหม่ บัญชีโซเชียลใหม่สำหรับชิบะ The Metaverse บนทวิตถูกเปิดเผยซึ่งในอนาคตจะมีการแชร์การอัปเดตใหม่สำหรับโปรเจกต์บัญชีโซเชียลมีเดียจะทำหน้าที่เป็นช่องทางสำหรับการสื่อสารและอัปเดตโซเชียลมีเดียทั้งหมดของ Metaverse ของชิบะนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นจูงใจให้แก่ผู้ผู้ใช้ Metaverse ของชิบะเฉลิมฉลองการเปิดตัวนะคะใหม่ล่าสุดพร้อมกับการแข่งขันในการแจกที่ดิน ยี่สิบ แห่งโปรโมชั่นถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี่ก็คือการโปรโมทนะเพื่อนนะนี่ก็คือโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งของชิบะนั่นเองที่เตรียมจะเปิดตัวนั่นก็คือชิบะ Metaverse นะคะและนะชิบะเรียมเบต้ามีที่อยู่มากกว่า สิบสี่ ล้านที่อยู่แล้วนะตอนนี้นะคะนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดค่ะเราไปดูข่าวนี้เป็นข่าวสุดท้ายนะคะพูดถึงชิบะค่ะสามารถเพิ่มขึ้นอีก สามร้อยห้าสิบ นะคะแผนฟินเดอร์ทำนายนะคะนะถ้าสะกดภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะชิบะพุ่ง